แต่ถ้าไอ้ต้องมากูชวนไอ้ต้องกิน แต่กูไอ้ต้องกินพวกไอ้ในจอกด้วยป่าพองมาเด็กตายเปรต จะไม่กินมาม่าตัวแกอยู่ในจอก และกูไม่ใจปึงอะไรเลยไอ้โต้นี้ ใช่เรียกว่าเจอกูเจอปลาเงินปลาทองแกลาดนัดแกตั้มตอง อำเภอตั้มปนาราจังหวัดคอนเรา สามตัวปลาเงินปลาทองกูเจอมาจากลาดนัด กูเลี้ยงในตู้ปลาอย่างดี วันนั้นกูไปตุลาแกลาด ว่าอิดแกก้อน แกป่าว่ามันไปใกล้ ฮะมึงใกล้ว่ามัน ป่าว่ามันไปลาดไว้ ควายเตอมึงอยู่บ้านช่วยเล่ปลาเอินปลาตองกูกัน รู้สึกว่าว่ายน้ำไม่ไกลคลองต้องใกล้ใกล้ไม่บายแล้ว มึงรู้ไหมกูกลับมาตึงตำเรือปลาเอินปลาตองกูทำเรือมันเอาปลาหม้อลงไปอยู่กันหอ ใช่ปลาหม้อลงไปใช้ไอ้โต้ในตู้ปลาเอินปลาตองแง่ต้องว่าปลามันไม่บาย แต่กูจ้องปลาหม้อลงไปสักตาไม่ดี ดี มึงมาเห็นมั้งไอ้ปลาหม้อหยิกก็ปลาเอินปลาตองแต่ห้องจะแล้ว และทำแต่เรื่องงานไม่ทำท่านกูหนังอยู่แก่ล่าหน้าด้นมาตึงบอกกูไอ้ต้องไอ้ต้อง ไปเล่แต่นู่นแม่มึงรถปีกตายอยู่กลางบ่อนู่ กูตกใจเม็ด ว่าแม่ไม่น่าแกตายเลย และแม่เราไม่เคยเป็นพุทธ ถ้าไปกับแกเดินไม่เคยแกรถกับเพื่อนในรถอีปีกตายได้หรือ แต่ก็เป็นว่าแม่แกไปบ้านไปถึงบ้านแม่ในตายเตียน แต่แม่กูก็เลยตาไม่ไกลใบกันเดียวรอยปลิกตัวเรื่องตายแล้วยังรดน้ำอยู่ได้ กูบอกแล้วว่าแม่มึงรถปลิกตายเพราะมึงไม่เชื่อ กูนึกว่ารถปลิกนู้ ทำมากูบูเจ้าบอล มึงทำกับกูปนนี่มึงทำอะไรมึงได้ไรนี่กูตามเตี้ยตัวทำแล้วรู้สึกบายใจ วันสุดท้ายไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานเละๆแกเปรต แล้วก้นกันโบมโบมมาตั้งแต่ปอม ปอเกยปล่อยโต้ ปล่อยโต้เพ่งไกวใจฮุบกลับไม่ได้มากว้างใจไว้ในวัดโอ้ เพ่งไกวใจฮุบกลับไม่ได้มากว้างใจในวัด ไปตัดผมกันในลาดพอจังตัดผมปรับเอากี่เอ็นี่โกนนวดโกนเคราฮือเกายักเลวอ่ะไม่เสีย วิ่งปล้ำปนไม่แต่ตัดเซ็ต เกาอีงักปลื้อก็ปรับไอ้เอ็นี่โกนนวดโกนเครา ท่านไปก้างโปข้องบาลีเกา โปคอยโปไอ้โต ทำใจทำต้องเอาเกาทำไม่ได้เกาก็ไม่เอา จริงอะโตไอ้เรื่องนี้กูยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง พอโปกูแกตื้อว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคล ทำเลยต้องลงด้วยเก้า ทำไมได้ข้าวแกไม่เอา โซกินเล่กันแล้วกันเวลาแกนอนแกต้องกล่าวตี9 9 นาทีต่อนอน โอ้มึงอ่ะ กันไม่ตี9 9 นาทีแกไม่นอนตั้งใจง่วงปลื้มไม่นอน ต้องกล่าวตี9 9 นาทีต่อนอน นอนตี9 9 นาทีอย่าตื่นป้าเลยมึงว่าตี9 9 นาทีหัวเจ้าเนี่ยต่อตื่น นอนกันตายองอยู่ที เวลาแกกินข้าวเหมือนแกเปื้อกับมือก้าวกำทางนะแกผู้หีมาเรืออันกระจายโจรกันเลยอ๋อมัน กันได้โจรกำลังไล่ตัวก็เลย แต่ตัวกินเล่กันเลยครับว่านิ้วมือ10 นิ้วแกจับถุมเสียนิ้ว จับแกเฉยไม่เลือกกาวแล้ววะ แกลงทุนกันนักนัก ลงไปเล่นปลายเหมือน เปตัก300จะยกขึ้นผู้ควร ยกขึ้นตัวเลยยกขึ้นจนว่าเปกบ900แล้ว ไอ้นั่นบูเลยมึงไม่ใช่ฉลาดในการเล่น ตัวละตัดแกบ้านมึงแกเปิดเล่อยู่จองเดียวนี่จองไหนจองเก้า ค่อยเลื่อนไปเปิดจองอื่นแกตุบมือแก ใช่แกว่าเล่เม็ดเป็นจองจองโง่ ท่านยาเพิ่งตายมาไม่กี่วันใช่โยไว้ก็คืนนังกาอ้นเกินไปกันเนี่ย ใช่เหนื่อยนี่มึงอย่าไปเล่นกับตากับปนการุน มึงว่าเคยการุนมึงกูไม่จ่ายการุนไม่ต้อง ถ้ามึงต้องการเล่คนการุนนะต่อเจ้าเป้า ยาองรุษกุลด้วยว่ายาองจูมานี่เจ็บ กูป้ามึงไปเล่คนการุน อยู่แก่น้อยแก่มึงที่ป้ากูไปเล่คนการุนโยบนรถควาย เคยการุนอยู่บนรถควายกูไม่รู้ว่ามันเจออะไร แต่กูแน่ใจว่ามันต้องการุน มึงรู้เพื่อการุนนะโตไม่รู้เพื่อ มันนิ้วติกน้ำลมเดี๋ยวเดินตามตัวตู้รถควายตามว่าเพื่อกันได้รู้ว่าการุนกาเกรอนไหมครับ กาเกรอนไหมครับ กาเกรอนไหมครับ มึงเล่มันใกล้
อย่าลบมาเตะเดิม นาหน่อยใจฟ้า ดอดูราข้ามาน้อง น้องอ่างนั่งยองมาน้องอู้แยงโป้ง ตบใต้หัวเราะบ้าบ้า หน่อยไรรู้แหละ ดื้อไตนี่ลูกผู้ใหญ่การ
เจอ ดุงดุงเออ
ใจ
เดี๋ยวพอหน่วยบ้านหน่วยไปเที่ยวกันเนาะ
พาน้อยไปเที่ยว
ตับ
เที่ยวเนาะ
พอเที่ยวไปเที่ยวดิ
เที่ยวนี่ก็
พอไปเที่ยวดิ
ดีน้อย
พอไปเที่ยวมาดมาดมาดเอ้นั่น
อ๋อ เที่ยวตันดีกันน้อย
พอไปเที่ยวอันจะมีหน้าที่ก็ไม่รู้
อ๋อ ไปรถรอ
พอไปรถที่รอ เดี๋ยวพอหน่วยแกขับรถที่รอลงไหนได้เลยเนาะ
ขับไปพื้นนี่
เดี๋ยวนี้แกตุกได้เรือไปได้
เรือปืนนี่
เรือหางเรา
แต่ที่รอได้ตุกเรือเจ้า
เดี๋ยวเราที่รอกันดีๆว่าวันนี้พอถึงให้ในร้านปืนตาย
ตายหลงลง
นี่แหละไก่
เฮ้
ตัวเราใหญ่ไก่เราอีได้เลยแม่
จะอืด
กระโบง
เดี๋ยว
ลุงไม่ได้เราไปเดี๋ยวดิ น้องไปเดี๋ยวแต่ดิน้องไปปปาจะล่ามกันเนาะ จะล่ามมันตัวในเนื้อเป็นเกลือมันเลย
จะล่ำ เนื้อเป็นเกลือกับมันไหม
ไม่
เนื้อขี้กลาด
ไม่ดีก็
พอจะล่ำจำเพื่อ
ปวดว่าเดี๋ยวต้องกับเราก้าวเดี๋ยวมือเลย
ไปผ่อนตีวันนี้ ไปตามพ่อมาบอกว่าลุงธุระไปดูไป
เดี๋ยวลุงรอหน่อยดูดูนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามพ่อมาไหนนะ
ครับ
ลุงรอหน่อยดูนี่นะนะไปไหนนะ
ครับ
นอนไปเลยนะ
ครับ
นอนไปเลยดิ
เดี๋ยวไปจะตี ว่าไงได้ไป ถึงได้แล้วเดี๋ยว
พอไปถึงเราเนี่ยกว่าจริงแล้ว
ให้เรามาได้นะ
เดี๋ยวเราบอกว่าหนูไปเลยนะ
เดี๋ยวไปจะตั้ง โอกาสนี้ก็เชิญท่านผู้ใหญ่การมาพบปะกับพี่น้องเพราะท่านเป็นผู้นำเป็นนายบ้านตรงนี้ ก็เชิญเป็นเกียรติอย่างสูงกับท่านผู้ใหญ่การมาพบพี่น้อง นี่ผู้ใหญ่ โยมันล้นต้มไม่เสร็จอยู่ มันไม่ สวัสดีกับท่านผู้ใหญ่ มันไม่
ผม ไม่แต่มุน
ก้อย
มุนสวย ไม่สามารถอุ่นสินะไอ้มาตอนนี้นี่ มีปัญหาอะไรสินะมุนล่าและบุญอุ่น มันนี่ นี่จะเตือนว่าในบุญมันมา นี่
กินอะไรแกรก
น้ำมู
กินได้อยู่น้ำหมู
ลอย ลอยออกจากตัวมูเกี้ยวบุญมันนุ่มหลอดดอก คนแหล ติดตามปากนุ่มน้ำ เอาลิ้นควักควักควักไอ้อมมาเต็มปากแล้วกลืนกลอก มันกินกิน หรือนุ่มยาตะอ้อปอแล้วแย่งเข้าไปในหลุม กั้งมาน้ำหมูก้าวกับนุ่มยาตะต้นไหนดี แต่จักแล้วต้องบลุด
แม่เอ้ยแม่ พ่อจะดูคนน่าลงหลักผ่านแล้ว ตาละละละตุ่มได้ก้อง ไอ้ละไปตุ้งปตาติก และมัดปากไอ้แน่น มึงก็ติดในกัดตายเลยหนังจุ๊บ ไปว่าจะตั้งนี่มาประกันก้าวเนาะละลุนเนื้อนั่ง ก็เชิญกับท่านนี่
เปลตุกกลางเลยแกโต้นี่กินมาม่าฮาโรไซแกต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก ปันเพื่อโต้เตะตั้งกว้างเงินต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก มันได้เป็นซ่องตัวขึ้นมาแล้ว นะ ความการุณเปิดเผยขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าไอ้ต้องมากูชวนไอ้ต้องกิน แต่กูไอ้ต้องกินพวย
มึงว่าตอนที่พิมพ์บัตรอ่านจบว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญรวมานเจ้าปนากิจรบ คุณแม่ตึง อายุ67ตายโดยลูกกลวยปักน้อย ลูกเปรตอะไร อันเนอะ ว่านุกเป้าตั้งกลวยตั้งแกน ลำบากเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแม่ตายได้แล้วตายได้แล้ว อย่าไปคิดอะไรมากเนี่ยคนเราชีวิตกันอยู่ปฏิวิต ตีทำการผู้ใหญ่การ มันเด็กได้จะวิ่งอยู่ลูก
ผมรู้ผู้ใหญ่การ
ลูกผู้ใหญ่ มานี่ก่อนลูก มาที่พอลุงก่อนมา โอ้โห นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
ผู้ใหญ่มาดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวผู้ใหญ่การพอเราเนี่ย
ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเราเมียน้อย
ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายนะกูว่า นี่มาใจนี่
มา นี่มาได้นั่ง
มาได้นั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มาคนเดียวน้อง
มารถเลย
ที่เดินมากับรถเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อกับรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาได้
ก็บอกว่ารุ่นเลยบอกเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินกับไร
กินน้ำแม่
ไม่ว่าแกงไร
แกงจุง
แกงไร
แกงจุง
ให้ไรจุง
แกงจุงอะไรดอกอ๋อ อะไรเกลือ แกงจุงอะไรเกลือ เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จ้า
แกงเด็กนี่เว้ย เรียนแกงลูกนะ
จ้า
เรียนโรงเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง อยู่จันน้อย
เดินจันในตุ้
ไอ้ใจไม่อยู่จัดบุญนะ
กวนหลวง
เรียนกับก้อย
ที่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงที่เรียนกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
เรียนไอ้แกงลูกโตขึ้นหน่อยอยากไปไหนเลย
โตขึ้นหน่อยอยากเป็นผู้ใหญ่มันพอ
ถ้าหน่วยได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อหน่วยทำไรกับไอ้หมู่บ้านมั่ง
หน่วยได้ที่จานดาวเทียมให้ถูกบ้านเลย แต่อยากใช้นางเอกถูกหัวกำ
กูเหลือกันว่า นโยบายแกนายเนี่ย เรียนให้แกงลูกนะ
จ้า
ต้องก็เคยเป็นไม้
จอนตองนาย
ในตองให้ลูกฟัง
จอจอจอเอ๋ยจอไก่ จอจอเอ๋ยจอไก่จอไก่ปลาโล จอจอควรจอขาว จอจอควายจอหน้า จอคนดึงดัง
ขึงขัง
ไม่รู้เห็นพ่อกับแม่พ่อกำดึงดึงดังดึงดังดึงดัง
แหละที่อึด
จอคนดึงดังพ่อดังกันจักว่า มาเอาตะกะ พอตามมาดิ พอติงปีดังพอตั้งวิ่งหนี พอตั้งวิ่งหนีพอตั้งวิ่งหนี
ใจเล็กน้อย
จางไรอิน จอพอจอลำตี จอบัตเตอร์ผู้กัน ดอผู้หญิงตรงบาดอด้าดาวนั้นอะไรวะ
ปิดเลยวัน เราจะได้สมปรัน
ดอปนาจมปันโตปดักบุงัน โตนางบุญโตตาแป้ง
หน้าขาว
โตผู้เฒ่าโตผู้เฒ่าเดินย่อง
ใครเห็นมั้ง
มีนโนเนนไม่มอง จอจอตรงนี้มน
โตได้มาบุญเด่นแล้ว
พอพึ่งไม่กวน พอใบไม้จากลมพออะไรวะ มวยแล้วมันนั้น พอมาดาคม พอพึ่งกำลังพอกว่าตรงนานตรงงานนั้นดัง พอวันดาดัง มาดึกครับพอนักเกียร์ไหน อเรือใบ
เดี๋ยวน้อย
ที่ปัจจัยนี้
ไอ้แกปรีด ตุ่มน้อย
ทีนี้ก็ดังโลด
นี่แกปรีด เราเรือไป
รอเรือไปไม่ใช่จอรอเรือไปนะ รอเรือไป รอดิงไปดาว วอแหวนจำนำ
อ๋อ ไร
ป้ารอรถเลย จอรอโกจานาไม่มีคน
เงียบเหงา
ไอ้เรื่องไอ้ฝ่า เราผู้เฒ่าเรือนน้องนอนเนี่ยของเรา